สวัสดีค่ะ วันนี้แฟงมีบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นมาฝากให้อีกหนึ่งที่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขายและเช่านะคะ ราคาจะเช่าอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ขายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทค่ะ บ้านก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ พร้อมห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องครัวหนึ่งห้องนะคะ เนื้อที่บ้านก็จะอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ตารางวานะคะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นพร้อมอยู่เลยค่ะ อยู่ที่ซอยรามอินทรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ เขตมีนบุรีนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีทั้งห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ อยู่ใกล้ๆบริเวณซับเลย โรงพยาบาล โรงเรียนนะคะ บอกเลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบมากๆเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปที่ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า เก้า หก สี่ เก้า ติดต่อไปที่คุณดาได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แฟนขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ